ก็คือ เกม A E I O U นั่นเองค่ะ กฎก็คือทุกทุกท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลัง และร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด สำหรับเกมในรอบนี้เราจะเล่นเกมสะพานกระจก กระจกบนสะพานนี้ที่ทุกท่านต้องเหยียบนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นคือกระจกนิรภัยและกระจกแบบธรรมดาค่ะ กระจกนิรภัยนั้นแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักคนได้มากถึงสองคน แต่ว่ากระจกธรรมดาจะแตกออกเมื่อมีคนเดินไปเหยียบค่ะ ผู้เล่นต้องเดาว่ากระจกสองแผ่นข้างหน้าของท่านนั้น แผ่นไหนที่เป็นกระจกนิรภัยค่ะ
ฝ่ายบุกต้องวิ่งเข้าไปในภาพวาดปลาหมึกให้ได้ วิ่งผ่านฝ่ายตั้งรับ และแตะหัวปลาหมึก เมื่อแตะสำเร็จแล้ว ฝ่ายบุกต้องวิ่งเข้าไปในภาพวาดปลาหมึกให้ได้ วิ่งผ่านฝ่ายตั้งรับ และแตะหัวปลาหมึก เมื่อแตะสำเร็จแล้ว ฝ่ายบุกจะเป็นฝ่ายชนะครับ ข้อที่สองฝ่ายตั้งรับจะต้องผลักฝ่ายบุกให้ออกจากรูปวาด ถ้าทำสำเร็จฝ่ายตั้งรับจะเป็นฝ่ายชนะครับ ข้อที่ สาม ถ้าสถานการณ์กลายเป็นว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่สามารถที่จะเล่นเกมต่อไปได้อีก ผู้เล่นคนสุดท้ายจะเป็นฝ่ายชนะครับ